สวัสดีค่ะเบบี้มายค่ะรับบทเป็นเป็ดค่ะตามชื่อเรื่องเลยยัยเป็ดขี้เหร่ค่ะก็เป็นตัวเอกของเรื่องค่ะกดดันมากว่าอันนี้ก็คือเป็นเรื่องแรกเลยที่แบบเหมือนกับเล่น real เล่นเป็นแบบว่าละคร real ๆเลยเพราะปกติเนี่ยแบบจะเล่นเป็นแบบ comedy ซิทคอมหรือแบบเล่นอะไรที่มันแบบละครเวทีเวอร์ๆอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าอันนี้เป็นครั้งแรกที่แบบเขาจับมาเล่นแบบเอาลองเล่นจริงดูซิว่าจะเป็นยังไงค่ะยากมากแล้วก็ต้องแบบมีพูดภาษาอีสาน พูดภาษาอังกฤษซึ่งแบบอืมแต่ละอันคือแบบต้องฝึกเยอะมากค่ะโอ้โหตอนแรกเราไป cast ก็คือเราพอเราอ่านก็คือเขาส่งเป็นแบบบทย่อๆมาให้ว่าแบบ character เป็นอย่างนี้แล้วก็เอ้ยรู้สึกว่าน่าเล่นเนาะรู้สึกเป็นตัวเราดีแล้วก็พอไป cast จริงก็ ตื่นเต้นมากพอเบบ cast ไปปุ๊บเขาบอกว่า น้องเล่นเป็นละครเวทีมากเขาบอกพี่ขออีกรอบเอาใหม่แล้วก็พอรอบสองคุณครูก็แบบว่าเอ้ยเราเขาก็ปรับปรับเราแล้วก็เขาบอกว่าเออก็น่าจะปรับได้เขาก็เลยเลือกไปค่ะทำไมถึงพูดว่าไม่สวยที่สุด ไม่โกรธไม่โกรธก็ก็ดีใจโอ้โหรู้สึกว่าน่าจะเป็นแบบเป็นแรงให้น้องๆหลายหลายๆคนมากกว่าที่แบบว่าเฮ้ยเพราะตอนเด็กๆเราก็คิดว่าเอ้ยอยากจะเข้าวงการบันเทิงอยากจะแสดงเนี่ยต้องแบบต้องหน้าสวยต้องหล่อเท่านั้นแต่ว่าพอเข้ามาจริงๆเอ้ยมันก็ยังมีบทอื่นๆอีกแต่พอแบบในที่สุดแล้วมันพลิกล็อกว่าตัวแบบ ตัวไม่ได้สวยเท่าไหร่ได้เป็นนางเอกแล้วก็เอ้ยก็ดีใจที่แบบว่าจะได้แบบได้ฝึกตัวเองได้พัฒนาตัวเองเยอะเลยเงี้ยค่ะเปรียบเทียบไหมอ่ะแบบว่าก็ต้องมีคนที่เขาเคยดูเขาก็น่าจะลิงก์กันว่าแบบว่าเอ้ยเป็น character แบบนั้นแต่เบบคิดว่า เราก็น่าจะมีการอิงมีการเชื่อมมาบ้างค่ะแต่ว่าคงไม่ได้เล่นเหมือนเป๊ะขนาดนั้นเพราะว่าไม่อย่างนั้น มันก็จะทิ้งเสน่ห์ความเป็นไทยไปค่ะยังค่ะเริ่มน่าจะเปิดกล้องวันที่สามนี้ค่ะสามกันยาค่ะ on air ปีหน้าค่ะค่ะก็ฝากด้วยนะคะสำหรับ Ugly Betty นะคะ ยัยเป็ดขี้เหร่เรื่องนี้ ทุกคนเต็มที่แน่นอนแล้วก็ cast นักแสดงคือ cast ดีมากเด็ดมากทุกคนแบบมาตัวแม่นั้นมีพี่นิกกี้พี่ซอนยา คือคือต้องดูอ่ะไม่ดูแต่จะพูดกับเขาไม่รู้เรื่องนะคะฝากด้วยค่ะ